การดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชัน ตัวอย่างที่หนึ่ง เอฟ อี ซี แอล สาม บวกด้วย เอส เอ็น ซี แอล สอง เอฟ อี ซี แอล สอง บวกด้วย เอส เอ็น ซี แอล สี่ สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกนะคะ ในการดุลสมการรีดอกซ์ก็คือหาเลขออกซิเดชันก่อน จากนั้นดูการเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชัน เลขออกซิเดชันของ เอฟ อี จะมีค่าเท่ากับบวกสาม เนื่องจากจำนวนอะตอมของ ซี แอล คลอรีนตรงนี้นะคะ คูณไขว้กลับไปให้กับ เอฟ อี ทำให้เราทราบว่าประจุของ เอฟ อี ไอรอนมีค่าเท่ากับบวกสาม ซี แอล มีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบหนึ่ง เอส เอ็น เลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสอง เอส เอ็น มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสอง เนื่องจากจำนวนอะตอมที่ห้อยอยู่ตรงนี้คืนกลับไปให้กับธาตุ เอส เอ็น นะคะ เลขออกซิเดชันของ ซี แอล ลบหนึ่ง เลขออกซิเดชันของ เอฟ อี บวกสอง ใช่แล้ว เลขออกซิเดชันของ ซี แอล ลบหนึ่ง เอส เอ็น แน่นอนบวกสี่ ซี แอล ลบหนึ่ง เมื่อเราได้เลขออกซิเดชันของธาตุแต่ละชนิดแล้วนะคะ จากนั้นสังเกตดูเลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นและลดลง ในที่นี้เลขออกซิเดชันที่เพิ่มขึ้นคือเลขออกซิเดชันของ เอส เอ็น ส่วนเลขออกซิเดชันที่ลดลงคือเลขออกซิเดชันของ เอฟ อี เอส เอ็น มีการเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นเท่ากับสอง เขียนกำกับไว้ ส่วนเลขออกซิเดชันของ เอฟ อี ลดลง จาก สาม เปลี่ยนเป็น สอง เท่ากับ หนึ่ง เมื่อเราได้เลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนไปแล้ว หลักการข้อที่หนึ่ง ให้เอาเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลดคูณไขว้กลับกัน ดังต่อไปนี้ เลขออกซิเดชันของ เอส เอ็น ที่เปลี่ยนไปมีค่าเท่ากับ สอง เลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนไปของ เอฟ อี มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ให้นำเอา หนึ่ง คูณไขว้กลับไปให้กับ เอส เอ็น และนำ สอง ของ เอส เอ็น มาคูณไขว้กลับมาให้กับ เอฟ อี เราก็จะได้ว่า สอง สอง ส่วนเลขหนึ่งของ เอฟ อี ตรงนี้ที่เราต้องคูณไขว้กลับไปให้กับ เอส เอ็น เราจะไม่นิยมเขียนนะคะในการดุลสมการ ทุกคนก็จะต้องรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้คือ หนึ่ง และตรงนี้คือ หนึ่ง จากนั้นเมื่อเราไขว้กับตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องทำเพื่อเป็นการตรวจเช็คการดุลสมการก็คือการนับจำนวนอะตอมของธาตุ การนับจำนวนอะตอมของธาตุจะแบ่งเป็นสองฝั่งคือฝั่งของสารตั้งต้น และฝั่งของผลิตภัณฑ์ ถ้าอะตอมของสารชนิดเดียวกัน เราจะต้องนับมารวมกัน อย่างเช่นในที่นี้มี ซี แอล สอง ตำแหน่ง ก็คือ ซี แอล ห้อยสาม กับ ซี แอล ห้อยสอง เราจะต้องนำมารวมกันด้วย และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเลขที่เราดุลจากการไขว้กลับกันของตัวเลข จะต้องนำมาคูณกับจำนวนอะตอมที่ห้อยด้วย อันนี้อย่าลืมนะคะ ธาตุที่อยู่ฝั่งซ้ายมือตัวแรก เอฟ อี ขณะนี้ เอฟ อี มีอยู่ สอง อะตอม สังเกตจากตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นของ เอฟ อี ซี แอล ซี แอล จะมีจำนวนอะตอมเท่ากับ สอง คูณกับ สาม มีค่าเท่ากับ หก จากนั้น ซี แอล อยู่ด้านหลังตรงนี้อีก สอง เราก็จะต้องบวกเพิ่มไปด้วย เท่ากับ แปด เอส เอ็น หนึ่ง อะตอม เมื่อเราดูฝั่งซ้ายมือแล้วนะคะ ก็มาดูฝั่งขวามือ เอฟ อี เท่ากับ สอง ซี แอล เท่ากับ สอง คูณกับ สอง มีค่าเท่ากับ สี่ บวกด้วย ซี แอล ที่อยู่ด้านหลัง ตรงนี้ อีก สี่ อะตอม ซี แอล ของเราก็จะเท่ากับ แปด และ เอส เอ็น เท่ากับ หนึ่ง เช็คจำนวนอะตอมของธาตุ พบว่า จำนวนอะตอมของ Fe เท่ากัน สอง เท่ากัน จำนวนอะตอมของ Cl แปด Cl แปด และจำนวนอะตอมของ Se หนึ่ง หนึ่ง เท่ากัน แสดงว่าปฏิกิริยานี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาที่ดุลแล้ว โดยในการดุลเราทำโดยการเติมเลขสองลงไปหน้า เอฟ อี ซี แอล สาม และเติมเลขสองลงไปหน้า เอฟ อี ซี แอล สอง ก็จะทำให้จำนวนอะตอมของธาตุทั้งสองฝั่งนี้มีค่าเท่ากันตัวอย่างที่สอง Fe สอง โอ สาม บวก C กลายเป็น Fe บวก ซี โอ สอง สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการหาเลขออกซิเดชันนะคะ เลขออกซิเดชันของ Fe ในที่นี้จะใช้หลักการเดิมเลยวิธีการดูก็คือเอาตัวเลขที่ห้อยของออกซิเจนเนี่ยคูณไขว้กลับมาให้กับ Fe และเลขสองที่ห้อยอยู่ตรงนี้ไขว้กลับไปให้ O ออกซิเจน คือการหลักการของการเกิดสารประกอบนะคะ ดังนั้น Fe ของเราก็จะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสามส่วน O ออกซิเจนเท่ากับลบสอง C ศูนย์ Fe ศูนย์ C เท่ากับบวกสี่ เนื่องจากเลขออกซิเดชันของ O ออกซิเจนเท่ากับลบสอง นำมาคูณกับสอง จะได้เท่ากับลบสี่ จากนั้นผลรวมของเลขออกซิเดชันของคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับศูนย์จึงทำให้เลขออกซิเดชันของ C คาร์บอนมีค่าเท่ากับบวกสี่ เลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงไป พบว่าเลขออกซิเดชันของ C คาร์บอนเพิ่มขึ้น จับคู่นะคะ เพิ่มขึ้น สี่ จากศูนย์กลายไปเป็นสี่ เพิ่มขึ้นสี่ จากนั้นเลขออกซิเดชันของตัวที่ลดลงก็คือ Fe จากสามกลายเป็นศูนย์ลดลง ลดลงเท่ากับสามนะคะ จากนั้น หลักการต่อไปก็คือถ้าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องสังเกตเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสารตั้งต้นของธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันมีจำนวนโมลอะตอมมากกว่าหนึ่ง ให้เอาจำนวนอะตอมของธาตุนั้นคูณเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนของตัวมันเอง ในที่นี้สารที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนโดยที่มีจำนวนโมลมากกว่าหนึ่งอะตอม ก็คือธาตุ มีใครสังเกตเห็นไหมเอ่ย เอฟ อี ตัวนี้นะคะ เอฟ อี Iron ตัวนี้จำนวนโมลเราสามารถที่จะสังเกตได้จากตัวเลขที่ห้อยนะคะ ในที่นี้คือ เอฟ อี มีจำนวนโมลเท่ากับสอง คือมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ให้เอาจำนวนอะตอมของธาตุนั้นคูณเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนของตัวมันเอง จำนวนโมลอะตอมก็คือเลขสองตรงนี้นะคะ คูณกับเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนก็คือสาม ดังนั้นเราก็จะเอาสองมาคูณกับสาม สองคูณสามจะได้เท่ากับหก เมื่อเราได้ตัวเลขมาแล้ว เราก็จะกลับไปทำเหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือการคูณไขว้กลับกัน ในที่นี้เลขสี่ของ C จะถูกไขว้กลับมาให้กับ เอฟ อี ส่วนเลขหกของ เอฟ อี จะถูกไขว้กลับไปให้ C นะคะ ในการเติมเราก็ต้องเติมทั้งสองข้างเลย ทั้งสารตั้งต้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์อ่ะ C จะถูกไขว้กลับมาให้กับ เอฟ อี ก็จะได้ว่า C เอฟ อี ห้อยสอง แล้วก็ ซี เอฟ อี จากนั้นหกที่เราคูณได้นะคะ ก็จะถูกคูณไขว้กลับไปให้กับ C ก็จะได้ว่า หก C หก C เมื่อเราคูณไขว้กับตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่จะต้องทำต่อไปก็คือการดูจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ในปฏิกิริยา ในที่นี้ เอฟ อี มีจำนวนอะตอมเท่ากับ อย่าลืมนะคะ สี่คูณสอง ตรงนี้ เอฟ อี ของเราก็จะเท่ากับ แปด O ออกซิเจน เท่ากับ C ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เป็นของ O ออกซิเจนเหมือนกัน คูณกับจำนวนอะตอม ก็คือตัวเลขห้อย สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง อ่ะเดี๋ยวเขียนไว้ให้ สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง เผื่อเวลาที่กลับมาดูนะคะ จะได้รู้ว่า สิบสอง นี้มาจากไหน ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของฝั่งสารตั้งต้น C มีจำนวนอะตอมเท่ากับ หก จากนั้นมาดูฝั่งผลิตภัณฑ์ Fe เท่ากับ แปด อุ้ย ขออภัย จากนั้นมาดูฝั่งของผลิตภัณฑ์ Fe เท่ากับ สี่ O เท่ากับ หกคูณสอง เท่ากับ สิบสอง C เท่ากับ หก เราจะพบว่าเลขออกซิเดชันของ Fe อ๋อ ขออภัย เราจะพบว่าเลขออกซิ เราจะพบว่าจำนวนอะตอมของ Fe จะมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ในที่นี้ Fe ฝั่งซ้ายจะมี แปด ฝั่งขวาจะมี สี่ ทีนี้เราจะทำยังไงให้จำนวนอะตอมของฝั่งขวาและซ้ายมีค่าเท่ากัน ก็คือการเปลี่ยนตัวเลขเลยค่ะ ปรับตัวเลขจากตอนแรก เป็น สี่ ตรงนี้ ให้ปรับไปเท่ากับจำนวนอะตอมของฝั่งซ้ายมือ ก็คือเปลี่ยนจาก สี่ ให้กลายเป็น แปด นั่นเอง จำนวนธาตุ Fe ของเราก็จะเท่ากับ แปด เท่ากันแล้วนะคะ นี่ก็คือการดุลเลขออกซิเดชันของสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชันเป็นหลักการที่สอง ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง หลักการที่สองก็คือ ถ้าจำนวนโมลอะตอมของธาตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชัน Fe ตัวนี้มีเป็นธาตุที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันนะคะ จาก สาม ไปเป็น ศูนย์ เราจะต้องนำเอาตัวเลขที่เป็นจำนวนโมลตรงนี้มาคูณกับเลขออกซิเดชันที่ที่เปลี่ยนไปของเขาในตอนแรก จาก สาม กลายไปเป็น ศูนย์ เปลี่ยนไป สาม จากนั้นคูณด้วยจำนวนโมลของธาตุที่มีเลขออกซิเดชันเปลี่ยนก็คือ สอง สาม คูณ สอง เท่ากับ หก ได้จำนวนการเปลี่ยนแปลงแล้วให้นำเอาตัวเลขที่ได้นั้นมาคูณไขว้กลับกันเหมือนกับข้อแรกนะคะ C คูณมาให้กับสมการที่ไม่ใช่ สี่ ก็คือ สี่ ของ C คูณให้ Fe ส่วน หก ของ Fe คูณไปให้กับสมการที่มีการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันเท่ากับ สี่ ก็จะทำให้ เราสามารถที่จะดุลสมการรีดอกซ์โดยวิธีเลขออกซิเดชันนี้ได้นะคะ จำนวนอะตอมของธาตุเราก็จะเท่ากันแล้ว แปด แปด สิบสอง สิบสอง สี่ หก สี่ หก เรียบร้อยนะคะ การดุลสมการก็คือเติมตัวเลข สี่ ลงไปหน้า เอฟ อี สอง โอ สาม เลข หก หน้า C เลข แปด หน้า เอฟ อี และเลข หก หน้า ซี โอ ทู นะคะ ตัวอย่างที่สาม เอ แอล บวก H บวก เอ แอล สามบวกบวก H สอง โอ้ ข้อนี้เลขออกซิเดชันง่ายมากเลย เลขออกซิเดชันของ เอ แอล อลูมิเนียมอยู่ในรูปของธาตุอิสระ ศูนย์ เลขออกซิเดชันของ H ไฮโดรเจนบวกหนึ่ง เห็นชัดเจนเลย เอ แอล อลูมิเนียมบวกสาม H ไฮโดรเจน ศูนย์ จากนั้นสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเลขออกซิเดชันของธาตุใดที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงนะคะ ธาตุที่เลขออกซิเดชันมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นก็คือ เอ แอล อลูมิเนียม เปลี่ยนจาก ศูนย์ ไปเป็นบวกสาม เลขออกซิเดชันของธาตุที่มีค่าลดลงก็คือ H ไฮโดรเจน เปลี่ยนจากบวกหนึ่งมาเป็น ศูนย์ ทีนี้ลดลงเท่าไหร่ ลดลงจากหนึ่งเป็นศูนย์ ลดลงหนึ่ง จากศูนย์ไปเป็นสามของ เอ แอล อลูมิเนียมเพิ่มขึ้น สาม ในกรณีนี้นะคะ ให้สังเกตดูว่า ถ้าจำนวนอะตอมของผลิตภัณฑ์ของธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันมีจำนวนโมลอะตอมมากกว่าหนึ่ง ให้เอาเลขนั้นคูณทั้งเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลด ในที่นี้ธาตุที่เปลี่ยนเลขออกซิเดชันที่มีจำนวนโมลมากกว่าหนึ่ง คือธาตุไฮโดรเจนตัวนี้ค่ะ ไฮโดรเจนคือ H ห้อยสอง มีจำนวนโมลอะตอมเท่ากับสอง เขาบอกว่าถ้าผลิตภัณฑ์มีจำนวนโมลอะตอมมากกว่าหนึ่ง ให้เอาตัวเลขนั้นคูณทั้งเลขออกซิเดชันที่เพิ่มและลด ดังนั้นเราจะต้องนำเอาเลขสองตัวนี้ที่เป็นจำนวนโมลของไฮโดรเจนคูณทั้งเลขออกซิเดชันที่เพิ่ม สามคูณสองเท่ากับหก และเลขออกซิเดชันที่ลด หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง เราจะได้ตัวเลขมาเพื่อที่จะนำไปใช้เหมือนกับหลักการข้อหนึ่งก็คือการไขว้กลับกันของตัวเลขนะคะ คูณของสองไปให้หก และหกมาให้กับสองนั่นเอง อ่ะ เขียน เขียนตัวเลขลงไป โดยที่ สอง จะถูกคูณไปให้กับสมการที่เปลี่ยนไป หก และ หก จะถูกส่งมาให้กับ สอง จากนั้นสังเกตดูว่าจำนวนอะตอมของธาตุทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากันแล้วหรือยัง ด้วยการเช็คจำนวนนะคะ เอ แอล ฝั่งซ้ายมือเท่ากับ สอง H ฝั่งซ้ายมือเท่ากับ หก จากนั้น เอ แอล ฝั่งขวามือเท่ากับ สอง H ฝั่งซ้ายมือเท่ากับ สิบสอง H ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมือไม่เท่ากับ H ไฮโดรเจนฝั่งขวามือ เราจะต้องทำให้จำนวนอะตอมมีค่าเท่ากันนะคะ โดยการปรับ ปรับตัวเลขที่มีอยู่ในตอนนี้ ถ้าเราปรับโดยการลดจำนวนตัวเลขลง ในที่นี้เลขออกซิเดชันในที่นี้จำนวนอะตอมของไฮโดรเจนที่เป็นผลิตภัณฑ์มีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วนสารตั้งต้นมีค่าเท่ากับ หก เราสามารถที่จะทำให้จำนวนอะตอมของไฮโดรเจนที่มีค่าเท่ากับ สิบสอง เท่ากับ หก ได้ โดยการเปลี่ยนจากตัวเลข หก ที่อยู่ตรงนี้ให้กลายเป็นเลข สาม นะคะ ถ้าเราเปลี่ยนจาก หก เป็น สาม จำนวนอะตอมของไฮโดรเจนจะมีค่าเท่ากับ หก เนื่องจาก สามคูณสอง เท่ากับ หก ก็จะทำให้จำนวนไฮโดรเจนของเรามีค่าเท่ากันแล้ว จากนั้นถ้าเราดุลจำนวนอะตอมเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องดูต่อไปนะคะ ก็คือการดูประจุหรือว่าดุลประจุนั่นเอง ในที่นี้สารตั้งต้นมีประจุเท่ากับบวก หก ประจุของสารตั้งต้น ส่วนผลิตภัณฑ์มีประจุเท่ากับบวกหกเช่นกันนะคะ บวกหกนี้มาจากไหน มาจากบวกที่เป็นไอออนของไฮโดรเจนคูณกับเลขหกตรงนี้ ส่วนของผลิตภัณฑ์มาจากบวกสามคูณกับสองที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ เมื่อเราปรับตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้จำนวนอะตอมของธาตุและประจุมีค่าเท่ากัน เอ แอล อลูมิเนียมสองเท่ากัน H ไฮโดรเจนหกเท่ากัน และประจุบวกหกบวกหกเท่ากัน ดังนั้นในการดุลสมการรีดอกซ์นี้นะคะ ก็คือการเติมเลขสองลงไปที่ เอ แอล อลูมิเนียม เลขหกลงไปที่ไฮโดรเจน เลขสองลงไปที่อลูมิเนียมไอออน และเลขสามลงไปที่หน้าไฮโดรเจนนั่นเอง